สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีคุณผู้ฟัง Good Morning ASEAN ครับ นี่เล็กเองกับน้ำหวาน
<laughs> ค่ะกำลังงงกับมุมอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะคุณผู้ฟังที่รอที่จะติดตามว่า
อืม
คำศัพท์ของเราในแต่ละรอบวันในแต่ละเช้าเรามีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้างที่จะมาสรุปจากประเด็นข่าวให้ฟังนะคะ วันนี้มีทั้งหมด
อ่า
หก คำให้มาติดตามกัน
คนละสามคำแต่ว่าต้องเรียกแขกก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่เพราะว่า
ต้องเต้นไหม
ไม่ไม่เต้นไม่เอา เพราะว่าเมื่อวานนี้พยายามเรียกแขกกับคุณแก้มไปเยอะแล้ววันนี้เดี๋ยวมาเรียกแขกกับคุณน้ำหวานบ้างนะครับ
จะดีละ
คุณผู้ฟังตอนนี้หลายคนเนี่ยกำลังขับรถไปแล้วก็ทำงานก็คือมาพูดคุยกันได้แล้วก็พิมพ์ข้อความกันเข้ามาพูดคุยได้นะครับตอนนี้คนก็ทยอยกันเข้ามาดูเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าวันนี้เนี่ยคนมันจะดูสถิติเนี่ยเท่าเมื่อวานหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ต้องขอบคุณเลยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านที่ติดตาม แล้วก็อยากจะมารู้คำศัพท์ในแต่ละรอบวันว่าวันนี้เนี่ยมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ
อ่า
เราสองคนก็รวบรวมมา แล้วก็คุณผู้ฟังหลายท่านที่ตอนนี้ขับรถอยู่ระวังนิดหนึ่งนะคะ
อืม
บางท่านก็ขับไปด้วยแชทไปด้วยนี้ต้องระวังนะคะ
เออระวังระวัง แล้วแหมมันคือปกติแล้วแล้วคุณน้ำหวานนี่คือหน้าเขาจะใสมากอยู่แล้วนะฮะแล้วดูผมจัดอยู่ใกล้ๆไม่เห็นแล้วผมนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วโหนี่คือตัวตัวจริงคุณน้ำหวานเพราะว่าอ่าน้ำหวานนี่คนก็จะบอกว่าชอบเสียงคุณน้ำหวานมากอันนี้เห็นหน้าเต็มเต็มปริ้ง
โอ้โห คุณผู้ฟังบอกเห็นตีนกา ก็จะผิดหวังนิดนึง <laughs> ค่ะ
ไม่ผิดหวังหน้าปิ๊งเบอร์นี้ อ่ะคำศัพท์เรามาค่อยๆดูกันดีกว่านะครับวันนี้มีหกคำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ตอนนี้มีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เข้ามาชมไลฟ์กับเราทั้งหมด สิบห้า ท่านแล้วนะคะสังเกตด้านหลังจะมีคนเดินผ่านบ้าง
เออ
เพราะว่าตรงนี้ที่เราสองคนอยู่เนี่ยเป็นที่ที่เขาทานข้าวกันแต่เราก็ตั้งใจมาไลฟ์ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะคะ
อ่าฮะ อืม แล้วบอกก่อนเลยว่ายังไม่กินข้าว
หิว
ผมบังคับบอกว่าน้ำหวานน้ำหวานอย่าเพิ่งกินข้าวเราต้องไลฟ์ก่อนคุณผู้ชมรอดู
ค่ะ รอรอ
คุณวัชรพงศ์สวัสดีมาแล้วนะครับ
สวัสดีน้องไม้นะคะ ธัญไมสาวสวยแห่งร้อยจุดห้าของเรา
อ่าอ่าแล้วก็มีหลายคนที่ดูอยู่ทำไมผมรู้สึกผมตายังไม่ตื่นไม่รู้
เอออะ
อ่าต่อต่อต่อ
นะ สวัสดีนะคะทุกท่านที่ตอนนี้รับชมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าวันนี้มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง คุณเล็กก่อนดีไหม
เอาผมก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ผมก่อนก็คืออ่าเป็นศัพท์ที่ที่วันนี้เนี่ยพูดถึงดานังที่เวียดนามเขานะครับตอนนี้เนี่ยดานังการท่องเที่ยวเขาก็เติบโตแล้วก็ธุรกิจที่เป็น hospitality
อืม
คือคือต้องบอกก่อนเรารู้จักคำว่า hospital ที่แปลว่าโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณชนินสวัสดีค่ะถึงที่ทำงานแล้วถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพนะครับ
สวัสดีค่ะ เย้
อ่าคือ hospital แปลว่าโรงพยาบาลเมื่อวานนี้คุณแก้มเนี่ยเขาเพิ่งเล่าศัพท์คำหนึ่งเขาใช้คำว่า hospitalize เติม I Z E เข้าไป
อืม ค่ะ
มันแปลว่าคือเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอ่อแต่ว่า
อืม
hospital ใช้อีกคำหนึ่งคือ hospitality
Hospitality
hospitality สะกด เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเขียนไหม
ดิฉันเขียนให้ เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ฟังขอหาปากกาก่อนอยู่ไหนเนาะ
น้องทำยังไง
เรื่องตรงนี้หรือเปล่า
อ่า hospital คือโรงพยาบาล hospitalize ก็คือไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็น verb แต่
อ่า สีแดง
hospitality H O S โอ้ผมสงสารคุณหวานอะแล้วเล็บก็ทำมาสวยเชียว
เล็บยาวค่ะ
hospi T
ชอ
A
ลี ที
T
เดี๋ยวดิฉันจะมีสไตลัสมานะคะวันหลังอ่า
ยับยับยับ hospitality คำนี้นะครับ
ตัวที่สองนี่พยายามดูให้เป็นโอนะคะ
มันเป็น
คุณผู้ฟัง
นี่คุณผู้ฟัง
อายจังเลย
คุณน้ำหวานไม่ได้ใบ้หวยนะฮะ อันนี้เขียนคำว่า hospitality
<laughs> ค่ะ
hospitality เนี่ย ในคำนี้คือตามศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย มันหมายถึงว่าการให้การต้อนรับให้ความอบอุ่น
อืม
เป็นเรื่องของ คือคือหลักๆ เป็นเรื่องของการต้อนรับอะแต่ในปัจบริบทปัจจุบันเนี่ย hospitality เป็นเป็นนิยามของธุรกิจ hospitality ไม่ไม่ได้ครอบคลุมแต่คือเป็นภาคธุรกิจการบริการไม่เพียงแต่โรงแรมอ่าไม่เพียงแต่โรงแรมอะไรก็ตามที่เป็นการให้บริการ
อืม
โรงแรมภัตตาคาร
ค่ะ
การเดินทาง การท่องเที่ยวคือ hospitality ทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้โรงพยาบาลก็เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ hospitality เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณผู้ชมที่อาจจะทำอยู่ในธุรกิจที่เป็น hospitality นะครับ ก็เอาใจช่วย
อืมค่ะในประเทศไทยของเราก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องธุรกิจการให้บริการ hospitality ต่างๆนอกจากนั้นก็มีฟิลิปปินส์ด้วยที่มีชื่อเสียงในเรื่องนี้นะคะตอนนี้
อ่าอ่าอ่า อืมผมผ่านไปหนึ่งคำ
ผ่านไปแล้วหนึ่งคำมีคุณผู้ฟังที่ตอนนี้รับชมแล้วก็รับฟังอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคำศัพท์คำที่สองของวันนี้นะคะเป็นคำศัพท์คำว่า
ฮะฮะฮะ
outstanding
อืม
outstanding คำนี้นะคะเดี๋ยวเราลบคำเดิมก่อนทำยังไงตึ้งโอเค
อ่า
outstanding นะคะเป็นคำศัพท์ที่ได้มาจากข่าวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีนนะคะเขาได้ทำการแถลงถึงจุดยืนของประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกาว่า
ฮะฮะ อืมอืม
war trade หรือว่าสงครามการค้าเนี่ยมันไม่เอื้อประโยชน์ให้กับประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าไม่เป็นประโยชน์เลยกับประชาชนของทั้งสองประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการให้คำชื่นชมมีการชมผู้ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะก็คือคุณวิลเบอร์รอสโดยที่เขาใช้คำว่า
ฮะ อืม ฮะ
outstanding businessman นะคะก็คือพูดถึงว่าคุณวิลเบอร์รอสเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มีความโดดเด่น
อื ม อืมอืมอืม
อ่ะสะกดให้ดูนิดนึงนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนสีบ้างเอาสีชมพูแล้วกันเรา in love
อ่าอ่า แล้วศัพท์แต่ละคำเนี่ยผมทรมานนิ้วคุณน้ำหวานมาก คือยาวไปอีก
out คุณเล็กช่วยจับขาตั้งหน่อยค่ะ
อ่า
Out
มีคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาบอกว่าไว้มาเที่ยวที่เมืองเลยมั่งนะครับ
stand
มาดูธุรกิจ hospitality ที่เมืองเลย
อ่า
อยากไปเที่ยวที่เมืองเลยมากเลยฮะ คุณผู้ฟังที่เมืองเลยที่ฟัง Good Morning ASEAN อยู่เมืองเลยนะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังค่ะขออภัยนะคะ ตัว G มันตกขอบโทรศัพท์ลงมาอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ outstanding นะคะแปลว่าโดดเด่น
เออเออเออ
อย่างถ้าสมมุติบอกว่าคุณมนชัย
outstanding
คุณเล็กเป็น outstanding speaker เป็นนักพูดที่มีความโดดเด่นมากๆหรือว่าคุณครูบางท่านอาจจะอยากชมนักเรียนนักศึกษาบอกว่า
อืม อ่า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  อ่าอ่า
you are such an outstanding student อ่าอย่างนี้เป็นต้นเธอเป็นนักเรียนนักศึกษาที่โดดเด่นนะคะแต่ว่าคำคำนี้เนี่ยในข่าวเนี่ยเขาใช้คำว่า
อืม อืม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 
outstanding businessman ก็คือเป็นคำที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีนเขาชื่นชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ ก็คาดว่าหลังจากนี้ทั้งสองประเทศก็จะมีความร่วมมือที่ดีมากขึ้น
อ่าฮะ อ่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการค้า
อืม
นะคะ คุณเทิดศักดิ์ทักมาบอกว่า วันนี้คุณมนชัยจะร้องเพลงอีกไหมครับ อีอี
ต้องร้องกับคุณน้ำหวานเพราะคุณน้ำหวานเนี่ยเขาเขาร้องเพลงเพราะ
โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะร้องเพลงกลัวคุณผู้ฟังวงแตก
เมื่อวานร้องเพลงร้องเพลงช้างไป
อืม
เออทุกคนก็ผิดหวังไปตามๆกัน
<laughs> ไม่ได้สมหวัง
ว่า
เป็นความผิดหวัง
เออเอออ่ะ outstanding
ค่ะ
อีกอันหนึ่งนะครับผมมาให้อยู่ให้ดูอันนี้เราจะได้ยินบ่อยคือเราพูดถึงวันนี้มีทั้งข่าวสปปลาวทั้งข่าวเมียนมาเรื่องของคนเดินทางออกไปนอกประเทศ
อืม
คือคำว่า outbound นะฮะ outbound คือมันเป็นคำคู่กันคือ inbound กับ outbound
ค่ะ
in ชัดเจนมากนะฮะ in เนี่ยก็คือเข้ามาคือ
อืม
inbound ก็คือจะเป็นสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาคนที่ติดต่อเข้ามาคนที่เดินทางเข้ามา inbound ได้หมดเลยนะครับ outbound ก็คือที่ออกไปกรณีที่เราติดต่อออกไปกรณีที่เราเดินทางออกไปนะครับนี่ก็จะเป็นขาที่นับเป็น outbound นะครับเลยเอามาฝากกันสำหรับศัพท์คำนี้เพราะว่ามันน่าจะไม่ยากคือคำว่า bound b o u n d bound เนี่ยมันเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ที่แปลว่าผูกพันสนิทสนมผูกมัดนะ inbound
อืม
จำไว้ออกไป outbound เข้ามา
อืม
เอ้ยไม่ใช่ inbound เข้ามาเอ้ยผมหิวข้าวเช้า
ฮะ <laughs> ดิฉันว่า
inbound เข้ามา
ข้าวเช้าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ จริงๆเราต้องทานข้าวเช้าก่อน
breakfast อันนี้ที่สุด inbound เข้ามา outbound ออกไป
ค่ะ อืม
ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เป็น outbound คือนักท่องเที่ยวที่ไปต่างประเทศดังนั้นเวลาที่ฟังนักวิชาการหรือใครที่เขาพูด inbound outbound นะครับก็แยกกันให้ถูก bound ก็คือมามีผูกพันมาพันธะผูกมัดนะครับจำง่ายๆ
อืม
inbound outbound แต่ถ้าเกิด bounce
อ่า
bounce
แปลว่าเด้ง
<laughs> คนละอันกับ bound
อ่า นะ ก็จะสะกดแตกต่างกันนิดนึงนะคะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเขียนคำว่า bounce ให้ดูนิดนึงว่า เอ๊ะ เขียนยังไงเนาะ bounce
bounce
แปลว่าเด้ง
bounce คนละอันกับ bound นะฮะ
อ่า นี่ เด้ง bounce bounce
bounce อ่าอ่า
bounce นะคะ แบบนี้อ่า
อ่าฮะเอ๊ะ
แปลว่าเด้ง
มันต้องมีตัว n ไหมหรือคำนี้นะ
อืม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ น่าจะเหมือนจะมีหรือเปล่าขออภัยในการเขียนของดิฉันด้วยนะคะ
เออ B O U N C E bounce
อ่าขาดตัว N ไปขออภัยด้วยนะคะ B O U N
เอออย่าเพิ่ง capture เมื่อกี้ไปนะ
C E yeah เอาหาง่ยาวๆนิดนึงฟรึสนี่
อา bounce แปลว่าเด้ง
เออเพลียกับลายมือ
อ่าดังนั้นผมได้ inbound ได้ outbound ได้
ค่ะ
bounce แล้วคุณ
อืม นะสามคำรวดเลยนะคะ
อ่า
จากจากคุณมนชัยนะคะ
อ่าฮะ
ไปกันที่อีกคำหนึ่งคำนี้มาจากข่าวที่หลังจากที่รัฐบาลมาเลเซีย แล้วก็เกาหลีเหนือใช่ไหมเขาโอ้โหช่วงนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันมากเลยนะคะล่าสุดทางรัฐบาลมาเลเซียเขาได้ทำการเนรเทศทำการ
อืม ฮะ
deport ผู้ที่เป็นพลเมืองเกาหลีเหนือ
อืม
แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่มาเลเซีย แล้วหลายคนเนี่ยเขายิ่มไปจิ้มแล้วก็ตรวจเลยบอกว่าคนเหล่านี้วีซ่าอยู่นานเกินไปนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะขับไล่พลเมืองของเกาหลีเหนือเหล่านี้กลับประเทศไปนะคะดิฉันเขียนคำว่า
อืม อืม ครับ
deport ให้คุณผู้ฟังลองดูอ่าเอาสีแดงแล้วกัน
deport นะครับ
เพราะว่ามันเป็นคำที่โหดร้ายนิดนึง
อ่า
deport เป็น
รู้สึกมุม
verb นะคะเป็นคำกริยา
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับคุณอภิชาติจะบอกว่าปกติแล้วเอ่อมนชัยไม่ได้หน้าบานขนาดนี้ปกติเราจะถ่ายกันมุมนี้ให้เห็นหน้าเรียว
มุมกด ตอนนี้เรียว
<laughs> ตอนนี้คือหน้าจริงอ่ะต่อ
ความกดก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ความกดบอกว่าไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอออ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะ สะกดสะกด deport ให้นะคะคำว่า
ฮะ
deport เป็น verb เป็นคำกริยา มันดูเป็นตัวดีไหมอะ
ดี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 
อายจุง เอาใหม่
เออเออ
D E P O R T อ่า deport
ครับ
เป็น verb นะคะ ตอนนี้เราจะเห็นพี่ท่านหนึ่งที่ทำความสะอาดสถานที่แห่งนี้อยู่ด้านหลัง
ที่ไม่ใช่ deport
ทำหน้าที่
ไม่ใช่เกี่ยวกับศัพท์คำว่า deport เลย
ยังไม่ถูก deport ทำงานอยู่
อ่า อ่าอ่า
นะคะ deport ในที่นี้นะคะ รูปประโยคที่เขาใช้เขาบอกว่า Malaysia to deport fifty North Koreans นะคะ ก็เป็นการพูดถึงจำนวนของพลเมืองเกาหลีเหนือที่ตอนนี้เนี่ยไปทำงานอยู่ที่สารวักที่มาเลเซียนะคะ deport กลับประเทศไปก็ถือเป็นหนึ่งในการทำการทำจุดการแสดงจุดยืนของรัฐบาลมาเลเซียที่ต้องการที่จะตอบโต้โต้กลับกับเกาหลีเหนือหลังจากที่มีการ
อืม อืม ฮะ อืม ฮะ
deport เนรเทศทูตของต่างประเทศอ่ะคือของตัวเองเนี่ยก็
เออ
deport โดน deport ออกมา แล้วก็ทางตัวเองก็ต้องการที่จะ deport ของเกาหลีเหนือเหมือนกันอย่างเงี้ยตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม ก็ ยุ่งเหยิงไปอีกสำหรับมาเลเซียเกาหลีเหนือนะครับ ถ้าเกิดยุ่งเหยิงแล้วก็อยากจะฟังเข้าใจง่ายๆยังไงรอฟังทาง Good Morning ASEAN ผู้จัดทุกคนมีอัปเดตแน่นอนละเรื่องเกาหลีเหนือมาเลเซียเนี่ยนะครับ
อืม
อีกคำนึงเดี๋ยวเราไปดูอีกคำนึงนะฮะ
ลบก่อนลบก่อน
คือ
นี่ เดี๋ยวก่อนมันมีนี่ค่ะ คุณผู้ฟัง
ทำอะไรได้อะ
ส่งสติกเกอร์ได้ เดี๋ยวก่อนนะ
ติดสติกเกอร์เหรอ
ชวิง เป็นยังไงอะมาไหมอะทำยังไงต้องเลื่อน
ทำยังไงอะ อ๋อเหรอ
กลายเป็นอย่างนี้
อ๋ออ๋อจะเป็นอย่างนี้
ดิฉันกลายเป็นอย่างนี้แล้วคุณมนชัยอะ
อ๋อแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ได้
สองหน้า
คือ คืออันเนี้ยสำหรับอ่าอ๋อโอเค That's the way เพิ่งมาเจอ That's the way อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้ Android ผมเนี่ยผมงงว่าทำไม
อืม
Android ผมทำไม่ได้ทำไม iPhone ทำได้
ค่ะ
น้อยใจในความเป็น Android มาก
อืม อ่ะ ในช่วง
อ่ะคุณจะไม่เอาดาวจากหัวคุณ
อันนี้เรากลับด้าน <laughs> ผิดด้าน โอเค
คุณต้องเอาฟิลเตอร์ออกก่อน
ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะอ่ะนอน่อ่าฉลาดโอเค
นี non filter หรือว่าต้องเป็นอย่างนี้
<laughs> สวยใช่
เออ Little Mermaid Little Mermaid
มีหางตาอายไลเนอร์ด้วยนะ
เอออ่ะอ่ะใครใช้ iPhone ผมว่าอิจฉาต่อไป เอาสัญญาณเน็ตไปแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
ลอง ลองเล่นดูนะคะ ลองดูได้นะคะว่าว่าไอ้พวก
อ่า
Facebook Live นี่เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
Android ทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ อีกคำหนึ่งเป็นคำในสปปลาวที่ที่เขาใช้คำว่า government toughens up on foreign worker registration นะครับ
อื ม
คือคำว่า tough T O U G H คำนี้ก่อนนะครับ T O U G H
อ่ะเขียนให้ค่ะ
อ่า
ปั๊บ
tough tough ปกตินี้ตามคำคุณศัพท์ของเขาเนี่ยจริงๆมันแปลว่าเหนียว เหนียว อย่างเช่นสมมุติว่าสเต็กที่คุณน้ำหวานชอบไปรับประทานบ่อยๆ แล้วสั่ง
อืม
medium rare มา หรือว่าอะไรนะที่ที่มันยิ่งดิบเลยอะ
แร
rare เลย เออสมมติยังมีคนชอบกิน rare อยู่เหรอ
ชอบกินเนื้อดิบ
เออ แล้วมันเหนียว
<laughs> เลือด
คือกัดมาแล้วต้องใช้ศอกดันแล้วดึงขึ้นมาเนี่ย มันเหนียวก็อาจจะ
สอบดันเลยเหรอ
เอออาจจะบอกว่ามันเหนียวมัน tough มาก หรือว่าอะไรที่มันเหนียวเคี้ยวยากเนี่ยคือ tough แต่มันมันเป็นคำที่ใช้เปรียบเทียบกับคนได้เหมือนกันนะครับ ก็คือคือคนคนนี้เป็นคนที่ tough อย่างเช่นสมมติเรานึกถึงอย่างเราดูเรื่อง The Devil Wears Prada ใช่ไหมที่เป็นมิรันดาพริสลีย์หรือคนที่เป็นแบบดีว่าเยอะๆ
อืม
เป็นคนที่แบบเรื่องเยอะใช้คำว่าเยอะเขาจะบอก
ค่ะ
she's tough
อืม
tough ในที่นี้ไม่ใช่เพียงแต่ดีว่านะคือเขาใช้คนที่ทำงานเก่งๆก็ได้
ค่ะ
ว่าเป็นคนที่เป๊ะ คนที่เป็น perfect perfectionist หรือว่าคนที่เป๊ะทุกกระเบียดนิ้วอะคนนี้คือคนที่ tough
อืม หรือว่าถ้าหากว่าคุณมนชัยถามดิฉันว่าช่วงเนี้ยสบายดีไหมดิฉันบอกโอ้ life is tough
เออแปลว่า
คือช่วงเนี้ยชีวิตมันยากอ่ะ มันเราต้องแกร่งถึงจะฟันฝ่าไปได้
อ
อย่างนี้เป็นต้น
ื ม
นะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่า tough งานนี้มัน tough มาก
อืม อืม
คือมันไม่ง่ายอ่ะไม่หมูอ่าอย่างนี้เป็นต้น
อืมอ่านี่คือ tough ทีนี้มันจะมีคำที่เติมไปพอเป็นกริยาภาษาอังกฤษนะครับ พอมีคำว่า tough อันนี้เป็น adjective ใช่ไหมเติม
อืม
en เข้าไป
อืม
อ่า เติม en เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอคุณน้ำหวานก่อน
<laughs> ดิฉันต้องใช้สติอย่างมากในการเขียน
อ่าซึ่งเดาว่าคราวหน้าคุณน้ำหวานอาจจะไปเพ้นเล็บมาเพื่อโชว์การนี้จริงๆใช้สไตลัสง่ายกว่า
ปั๊บ E เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ <laughs> คุณมนใจหัวเราะ
อ่าได้ไหม
N N แต่เราจะเก็บในนี้ยังไง เดี๋ยวนะคะ
หรือหรือหรือเราเขียนมันใหม่อ๋อเอาคุณน้ำอ่าอัน
นี่ อันนี้ไม่ใช่จุดนะคะ คุณผู้ฟัง
ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ
Toughen toughen มันเป็น verb เป็นกริยาที่แปลว่ามันทำให้ยากขึ้น
อืม
ทำให้มันเหนียวขึ้นทำให้มันผ่านได้ยากรัฐบาลเขาใช้เหมือนกันคำว่าคือ government toughen up on foreign worker ก็คือ
อืม
ทำให้คนที่จะเข้ามาทำงานในสปปลาวเนี่ยเข้ามายากขึ้นคัดกรองคนคือเหมือนประมาณว่าเวลาคำศัพท์เนี่ย
ค่ะ
ในพาดหัวข่าวอย่างเช่นรัฐคุมเข้มอย่างเงี้ย
อืม
รัฐ คือไอ้คุมเข้มไปจัดระเบียบทำให้มันยากขึ้นเนี่ยคือ toughen หมดเลย
อืมนะคะก็
อืม
คำนี้ใช้บ่อยแล้วก็ถือเป็นคำที่มีความน่าสนใจนะคะอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับเช้านี้นะคะคุณผู้ฟังขา
อืม
เป็นคำคำหนึ่งที่เราเห็นบ่อยแต่ดิฉันคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ที่มีหลายๆท่านอาจจะออกเสียงผิดอยู่นะคะ
อืม
คำนี้เนี่ยเเราได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการช่วยบูรณะซ่อมแซมปราสาทคุมาโมโตะที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะที่ทางเบียร์ซัปโปโรเขามีการออกออกเวอร์ชันพิเศษของเบียร์ที่ต้องการจะให้ดื่มเบียร์ไปด้วยชมซากุระไปด้วยต้องขึ้นตัวอักษรแดงๆตรงนี้นะคะว่าเบียร์นั้นทำให้สติสัมปชัญญะลดลง
อ่า ให้ อ่า อ๋อซากุระนี่พูดถึงไปชมซากุระนี่เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์เจษฎา
อื
ที่จะพาไปชมซากุระนะฮะอ่าอ่าต่อต่อ
ม ค่ะ พูดถึงเบียร์ซัปโปโรเนี่ยนะคะบริเวณด้านข้างกระป๋องเขาจะมีการทำภาพของปราสาทคุมาโมโตะเอาไว้นะคะซึ่งผู้ที่ซื้อเบียร์ซัปโปโรที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยบูรณะปราสาทคุมาโมโตะนะคะคราวนี้เนี่ยคำว่าปราสาทภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ
castle
อืม
เรียกว่า castle นะคะเดี๋ยวเขียนด้วยสี ม่วงละกันอ่าถ้าเป็นคำ
อ่า
นาม castle แล้วก็ L E นี่
Castle
castle สังเกตการออกเสียงนะคะว่าเหมือนกับเราบอกว่า cast แต่ว่าเสียงของตัว s เนี่ยออกเสียงข้ามไปเลยคือตัว
อืม
t ไม่ออกเสียงไม่ได้ออกว่า
อืม
castle นะคะไม่ได้ออกไม่ไม่ใช่ castle นะคะออกว่า
Castle อะไรไม่ใช่
castle แปลว่าปราสาทคฤหาสน์หรือว่าป้อมปราการที่มันใหญ่ๆทั้งหมดนี้คือ
อืมอืมอืม อื ม
castle หมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำศัพท์ที่ใช้บ่อยเห็นบ่อยแล้วก็ถ้าหากว่านึกถึงคุมาโมโตะตัวปราสาทเนี่ยก็เป็นคุมาโมโตะ
Castle อืม
castle นะคะ
อืมฮะนี่ก็คือหกคำศัพท์นะครับที่เอามาอัปเดตกันกับคุณน้ำหวานเช้านี้นะครับ
นะคุณวิลสันมัตสึโมโตะโอไฮโอโกไซมา
อ่า โอไฮโอโกไซมัส
บอกว่าได้ความรู้คู่รอยยิ้มนะคะเราก็
อืม
แจกความฝดไฟ
แล้วแต่ผมยิ้มมากจะเห็นตีนกาข้างๆ
<laughs> เห็นเหมือนกัน
กุ้มใจมาก
มีฟิลเตอร์ลบริ้วรอยไหมไม่มี
เออเออ
Facebook บอกไม่ได้ทำ
ก็ผมมาจัดกับคุณน้ำหวานก็จะคล้ายๆกับหนังเรื่องหนึ่งที่คุณน้ำหวานเพิ่งเล่าไปคือ Beauty and the Beast นะ
<laughs> ดิฉันเป็นบีส
เฮ้ย มันนึกถึงอันนี้นะ ถ้าเกิดเผื่ออยากฟังคุณน้ำหวานนึกถึงเพลงนี้ไปฟังกันเป็นเป็นเพลงที่ซิลินดิออนเขาร้องไว้อะแล้วก็คือคือแต่แต่จำไม่ได้ว่าร้องกับผู้ชายชื่ออะไร
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่ที่คนแชร์กันเยอะตอนนี้คือเขาร้องกับไบรอันแม็กไนท์เป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
Tale as old as time ไปดูไปดูไว้ไปดูไปไปดู
ดิฉันว่าเราและคุณแก้มเราต้องไปคาราโอเกะกันสัก
True as
<laughs> ร้องต่อสิ ชอบชอบ
ร้องต่อไม่เป็นร้องต่อไม่หมดเสียงมันต้องใหญ่มาก as old as time เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปดู
อันนี้เป็น soundtrack ของ Beauty and the Beast นะคะที่กำลังจะฉายเนาะวันพรุ่งนี้แต่ว่าที่มาเลเซียเขาเพิ่งโดนแบนไปก็อดดูเลยมีสาวคนหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังที่อยู่ที่มาเลเซียเขาทำเป็นคลิปออกมาร้องไห้ร้องไห้ว่าแบบทำไมแบบ
อืม อืม อืม
Beauty and the Beast ไม่ได้ฉายที่มาเลเซียคือเธอแบบเสียใจมากนะคะเธอก็เลยแบบ แบบทำวิดีโอร้องไห้แสดงความรู้สึกแบบ
เป็นยังไงเป็นยังไง อ่ะ
เศร้ามาก
Tale as old as time
ดิฉันรู้แล้วคุณมนชัยเสียงดังนี่
True
เป็นเพราะว่าโปรเจกต์เสียงได้ดีมาก
โอเค
น่ารักออก
True as it can be ดีกว่า
สงสารคุณผู้ฟังจังเลย
อ่ะเราเราเราจบเราจบเราเราจบก็คือ
ค่ะ
Beauty and the Beast
The Beast
ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจออาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาน้ำหวานไปกินข้าวก่อน
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการรับชมแล้วก็รับฟังแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับ
อ่ะ
Good Morning ASEAN ลาไปก่อนขอให้สดใสตลอดวันนะคะ
ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Goodbye
บายบายครับ
Bye bye ค่ะ
มันกด stop ตรงไหนอ่ะตรงนี้ตรงนี้ finish bye bye ครับ
ตรงนี้อ่า finish.
คลื่นข่าว ร้อยจุดห้า
Hundred point five M C O T News Network.